ค้างนี่เลย
สวัสดีครับผม มาครัวอนาถาวันนี้ต้มกบครับ นี่ กบย่างแล้วครับ กบย่างขึ้นจากเตากิน ย่างพร้อมเพิ่ม เพิ่มเพิ่มคืออะไร <laughs> เพื่องงเพิ่มเพิ่มคืออะไรวะ เดี๋ยวฉีกครับ
บูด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 
ฉีก ต้มครับต้มกบ ร้อนนะโอ้
ร้อนร้อนร้อน
นะ
บูดแล้ว ยังไม่ทันได้กินเลย
ต้มกบย่าง เขาเรียกเขาเรียกอะไรแกงต้มส้มต้มส้ม
ฮะ
เดียวฮะ
โตเกียว
สรุปต้มส้มต้มกบ
นั่นแหละนั่นหลังนี่ นอนเปรย์ไปเถอะพี่
โอเคผมขอโทษ
แต่แม่งก็อร่อยอร่อยกูอร่อยกูว่ากินเมื่อกูขัว
อืม เดี๋ยวจะ ฉีกกันเป็นชิ้นนะครับนี่ประมาณนี้
ว่ามันก็ได้ตัวยาวเลย
นี่ซับหัวซับครึ่งหนึ่งหมดเลยหัวน่ะ
ต้องอะไรกันเนี่ย
สี่ครับคืนนี้
แล้ว ใส่ถุงกูมีแต่หัวกบอีกอะกูเนี่ย
กูจับน้ำมีดมาเหอะ
นะครับเดี๋ยวไปต้ม
ไม่ไหวแล้วเหอะร้อนอ่ะ
นะครับมันร้อน ไม่ไหวแล้วมันไปเอาเขียงก็มีดมาทับแล้ว
แม่ไม่ใช่โฟเว้ยโฟจับได้อยู่
ต้มกบ ต้มส้ม ไข่ไข่มันเนาะนะ ไข่กบนะ
นั่นเด็
นั่นลิ้นไหมกู
พูดเนี่ยลิ้นโก
อันนี้ลึกกบนะ
ลิ้นโก้เลย
เมียค้างขาว
นี่
ผู้ค้างจับ
โอเคครับ
แล้วมีคนดูหลายไหมผม
เดี๋ยว ซับ สักครู่ครับ
เป็นพระเอกครับ
มาครับ กบซับเสร็จแล้วร้อนๆเลยเนี่ย
เอามาวีดิ วีหน่อยนะ
จะให้เพิกต้มไม่กินครับวันนี้ เสือเพิก
แก๊สเลยแก๊สธรรมชาติ
อันนี้ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด น้ำมะขามเปียก ผงปรุงรสใส่เรียบร้อยโอ้ขี้เถ้าลงหมดแล้ว
เดี๋ยวต้อง
เดือดเราใส่เลยครับ น้ำน้ำนี่ปรุงปรุงรสไปแล้วครับ เออ
ละเอียด
คนเฮ้ย
ตีนะ
เรียกไหมผม
เดือด
พูดก็อยากเห็น background ดีนะ
เออเอาครบใส่เลยทัว
นี่ครับไฟ
บอกครับใส่โค้ลงไปเลยเถอะกู
ใส่กบเลยครับ
เออ
กบที่ซับไป บับเข้าไป นี่ครับ
อร่อยไหมเสียพึ่ง
ต้มกบโอ้ทำไมขวัญ เต็มกล้องเลย
เดี๋ยวลงมาฝั่งนี้
เออมันอยู่ฝั่งผม
ฝั่งนี้ก็บังไฟเลยลูกพี่
ก็นี่ไฟส่องมัน
มาครับรอเดือด ทุกอีกรอบนึงครับ
ยำรถแจ็คไว้ไม่ใส่อิ่ม
นะครับ นี่เดือดเดือดบุ๊บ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 เลยนะ
เอาไปไหม
เดี๋ยวรอเปื่อยเปื่อยครับ ไหนลองไฟมาส่องเลย นี่ ส่องลงมาอีก เออ ต้มต้มกบครับ พี่น้อง
อ่ะโบ
ครับเรียบร้อยแล้วครับเราตักให้ชิมครับ ตักชิมให้ดูไม่ใช่ตักให้ชิม มา เราจะเพิ่มชิมครับชิมครับ วันนี้ อันนี้ปลาสลิดราดพริก ใช่ปลาปลากระดี
เอานี่มึงไม่ใส่อย่างนี้
ปลากระดีทอดราดพริก
ไม่ใส่นี่เนี่ย
ใส่ไหม
ใส่ใบพักกันเนี่ย นั่นแหละ
ให้เพิ่มชิมชิมครับ รอสักครู่ เจ้าโอกำลังตักอยู่
ไอ้เพื่อนกูโดนกี้หลุมแล้วเว้ยเพื่อนกูเนี่ย คือตาปิดเลยฮะ
ไม่ได้ไม่ได้พูดด้วย
มาครับ ช้อนมาให้มัน นี่ครับเรียบร้อยครับต้มกบ พี่น้อง
คือมีแต่หัวอะ
อืมหัวข่าดาหัว
ว่า
กบดา มา
ไม่ใครซอยต้นหอมเลย
เสียเพิก ไปชิมให้ดูครับ
มันไม่ใส่เมื่อต้นนั้นซอยอย่างยาว
พ่อมึงเลย
กูนี่สวย
นะ
ไม่ไป
โอ้โหตอกไข่ด้วยเพื่อน
ไอ้เพื่อนไอ้เมาก็ไม่กิน
เออ
ฮะ
เมา
ไม่หมานนะมึง
ไข่กบด้วย
ไม่ใช่เลยอ่ะ
มีอีกไหมไหนเพื่อน
อืม ตัดไข่กบด้วย
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อ่า
เฮ้ย
พูดดิ ต้มกบพูดเลยเพื่อน
ก็พุ่ง
เป็นไง
ด้วยครับ
ด้วย
มึงฝืนหรือเปล่า ฮะ
ไม่อร่อยแต่ยานยุงต้มกันแล้วด้วยเพื่อน
บูดแล้วไม่ทัน
ไม่ยังรวน
แม่เพิ่งขึ้นมากินนี่เนาะ อืม
เป็นไง
เนี่ย ด้วย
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 เออ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวมาคิดมากครับทีนี้ไปก่อนนะผม
คือจะมาคิด
สวัสดีครับ